ไปดูควันหลงสงกรานต์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างครับแต่ไม่ใช่ความสนุกสนานครับคุณผู้ชมเรื่องนี้สงกรานต์เนี่ยจบไปแล้วนะครับแต่ที่โรงพักหาดใหญ่ยังไม่จบครับเพราะสงกรานต์ที่ผ่านมาตำรวจรถยึดจักรยานยนต์แต่งซิ่งยึดรถที่แต่งซิ่งแล้วไปรบกวนประชาชนและนักท่องเที่ยวยึดได้จำนวนมากเลยนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์ครับนี่แหละครับกว่า200คันเลยนะครับถูกจอดไว้เต็มลานหน้าสภ.หาดใหญ่คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็นจักรยานยนต์ที่ถูกตำรวจสภ.หาดใหญ่ ยึดจากกลุ่มวัยรุ่นและผู้ขับขี่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับส่วนมากเป็นจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงสภาพครับแต่งท่อไอเสียให้เสียงดังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและดัดแปลงในรูปแบบอื่นๆพอเสร็จสิ้นจากเทศกาลสงกรานต์ก็เริ่มมีเจ้าของทยอยไปชำระค่าปรับตามอัตราโทษของแต่ละคันแต่ละประเภทนะครับ ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทางสภ.หาดใหญ่เข้มงวดมาตรการทำผิดกฎจราจรนะครับโดยเฉพาะการใช้จักรยานยนต์ที่มีการดัดแปลงสภาพอย่างเช่นแต่งท่อให้เสียงดังจนเกิดความรำคาญแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ออกไปเล่นน้ำไปเที่ยวสงกรานต์ตำรวจจึงต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อให้ประชาชนส่วนรวมเล่นน้ำกันได้อย่างมีความสุขครับ
สงกรานต์แล้วก็พื้นที่หาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยเข้ามา ใช้จ่ายท่องเที่ยวและก็ร่วมเทศกาลจำนวนมากนะครับ ทางสภ.หาดใหญ่ก็มีมาตรการในเรื่องของการดูแลเรื่องความมั่นคง ความปลอดภัยทางถนนนะครับ รวมถึงการทะเลาะวิวาท โดยเฉพาะพื้นที่ในเมืองปกติทุกปีก็จะมีเหตุเกิดขึ้น อยู่บ้างแต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากมีผู้มาเที่ยวหลังจากโควิดปริมาณมาก ก็มีวัยรุ่นน้องๆ เยาวชนเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เข้ามาในเมือง ซึ่งหลายคันเนี่ยก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญ ทางสภ.หาดใหญ่ก็เลยมีมาตรการที่จะ ดูแลความเรียบร้อยนะครับ โดยการตรวจยึดรถที่ ไม่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกต้องนี่ประกอบด้วยหลายอย่างครับ บางคันก็เปลี่ยนแปลงสภาพรถ เปลี่ยนท่อเสียงดัง มีการเบิ้ลเครื่องในเมืองซึ่งก่อความเดือดร้อนรำคาญ และหลายคันก็ไม่มีทะเบียนรถติดไม่มีป้าย
ในช่วงสงกรานต์คุณผู้ชมครับที่หาดใหญ่มีประชาชนร้องเรียน แล้วก็ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับที่เรียกร้องเจ้าหน้าที่ขอให้ดำเนินการกับกลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มที่ออกไปซิ่งจักรยานยนต์ส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญต่อประชาชนและนักท่องเที่ยวประชาชนบางคนบอกนะครับว่ารับได้ถ้าเล่นน้ำแล้วมีเปิดเพลงเสียงดังแต่ไปซิ่งรถเบิ้ลเครื่องเสียงดังแบบนี้รับไม่ได้ครับในตัวเมืองหาดใหญ่ที่ผ่านมาจัดกิจกรรมมิดไนท์สงกรานต์ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 เมษายนนะครับและบรรยากาศตอนเย็นก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียสิงคโปร์ไปเล่นน้ำกันอย่างคึกคักครับ